สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟ วันที่ 17 เมษายน 2566 ครับ บ้านเหล่าน้อยครับ บั้งที่ 1 วัยรุ่นดูไบ 347 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 2 ไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ หายจาวนะครับ บั้งที่ 3 ลูกชายผู้น้อย 300 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 4 สมคิดการเบาะ 150 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 5 ยอดไอคิว 112 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 6 เสี่ยเปาสั่งลุยบวกหนุ่มราศีนะครับ 127 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 7 ถ้ำยุ่นนะครับ หายจาวนะครับผม บั้งไฟออกลมแล้วก็ไหลย้อยลงมาแล้วก็จะหายนะครับ บั้งที่ 8 เขยสุวรรณนะครับ 420 คะแนนผ่านทุกราคาครับ บั้งที่ 9 สามเทพ 360 คะแนนจาวครับ บั้งที่ 10 เทพปาก 99 395 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 11 ส.ราชวงศ์ 310 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 12 เสี่ยถาสั่งลุย 325 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 นาซาประเทศไทย 290 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 14 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย 230 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 15 มหาเวท 415 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 16 เศรษฐีลูกไก่ฟ้านะครับผม 375 คะแนนผ่านนะครับผม พอได้ว่าเป็นบั้งไฟลำโตของ ส.ราชวงศ์ เศรษฐีลูกไก่น้อยเอามาล้างเองบั้งแรกของปี สวยงามมากๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ